ความมืดนี้มัน
เลิกนะเกมเนี้ยกูเลิกแล้วอะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Ghost ชื่ออะไรวะ
Goat Simulator
Ghost Simulator ทุย
โอ้ย ไว้
ชื่อ
กูไม่รู้จัก Player 1 2 3 หรอวะ
The Ghost Survival Horror นะฮะ เป็นเกม Phasmo ฉบับโทรศัพท์ ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาล New Wishley Hospital
ช้าจังวะ
แล้วก็มีคลื่นหัวใจที่เป็นหนามไปเลย มาอยู่กับนาย Ghost Hunter Eater Question Mark แล้วก็เพจ123นะครับภารกิจของเราก็คือต้องหาอุปกรณ์ซ่อมรถที่ดูไม่น่าซ่อมได้เพื่อหนี
เฮ้ย ไม่เอา
เออมึงจะซ่อมยังไงวะเนี่ย
จากโรงพยาบาลนี้
เฮ้ยกูว่าเกมหาของเลิกได้ไหมขี้เกียจว่ะ
โอ้ยปันกลัวโด
โอ้เกมหาของมันโง่เกินอ่ะกูเดี๋ยวกูเดินเปิด
ร้องเกมหาของ
แบบ
แมปให้ดู
player 1 2 3อะ
ไอ้ทางออกอยู่นี่ทางออกนี่มากกูเลย
แล้วกูใครเนี่ย
วิ่งไม่ได้เหรอวะ
ไม่ใครเนี่ยเราอยู่กับใครเนี่ย
ไม่มีเสียงเลยเหรอแบบ
ไหนกูโอ้โหกู
อ๋อแม็
ฮัลโหล
นำหน้า
กกี้ไปเถอะแม็กกี้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย
เปิดไมค์ในเกมนี้เขาไม่ได้ยินเลยเหรอ
โอ้โหตุ๊กตาแม็กกี้
เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห
โอ้โหมีเสียงด้วย
ตอนเล็กน้อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยมันเรียกผีมาบอยตุ๊กตา เนี่ย
Give us a sign. Give us a sign.
<laughs> เสียงไมค์ทุเรศจัดเลยเพื่อน
มันวิ่งไงวะวิ่งไม่ได้เหรอ
มี
ไอผีเปรต โอ้โห
คุย คุยอะไร
ระหว่าง
อิทธิพล
เหี้ย
ผีเปรต
นายอยู่ไหนอิทธิพลนายอยู่ไหนอิทธิพลนายอยู่ไหน
ตายคิดอัตไซ
Give us a sign อีเดียปูไซอินัมโบโบ
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ปูตัง ปูตังโกปูตังโกโกอาลาโดโด
ไม่อยู่แค่นี้เหรอเฮ้ย
เดินวงกลมแล้วเพื่อน
ไปออก
แบบ
เพื่อนเพื่อน
ไปครับ
มีอยู่แค่นี้อ่ะ
มัน กดดู map ได้เพื่อนมันกดดู map ได้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
หมีหาย อ๋ออยู่นี่
พี่เยอะที่ใครวะ
เฮ้ยอะไรอะมานี่มานี่มานี่
มันเก็บหมียังไงอะ
หมีไม่ต้องใช้ซ่อมรถไม่ได้ซ่อมตุ๊กตา
กูจะเอาหมีไปด้วยอะทำไมวะ
ไม่มันมีตุ๊กตามีหุ่นด้วยวะ
เอ้ยถังเก็บถังไม่ได้อีดอก
เอาถังมาทำอะไรอ่ะ
เอาไปใส่น้ำมันเนี่ย
<laughs> ถัง ใส่น้ำมันด้วยวะจะโหดไปไหนวะ
<laughs> โอ้โหนี่ไงเฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วรอรถ
ถ้า เฟรมถ้าเจอผีกรีดนะเฟรม
เมื่อกี้หลอกกูอะกูละ
ทำไมเราต้องขับรถทำไมเดินออกไม่เดินออกโรงพยาบาลไปวะ
เข้าไปจอดในโรงพยาบาลได้ไงดีกว่า
ไม่แล้วแกจะเห็นสภาพรถไหมแม่งแบบสนิมเขอะ
ใครเป็นคนขับรถมาดีวะกูถามอย่างเงี้ย
เกมนี้มันไม่มีเสียงอะไรเลยถ้าผีมาเราก็ hello เต็มจอ
เปิดยังไงประตูอะกูถามจริงไม่มีปุ่ม
ต้องมีอะไรมางัดแน่ๆดูทรง
ไม่มีปุ่มไม่เปิดเลย
อุ้ย
น่ากลัวอีดอก
Player 1 through 3
เฮ้ยนี่มันรอยเมนไอเฟรมด้วยมา
เมนพ่อมึงไอ้ดอกไฟกระพริบวะ
เออว่ะช่างแม่งกูจอห์นซีน่าไม่กลัวสิ่งใด
อย่าบอกนะว่ามันมา
อุ้ย jump scare กูก็แตกว่ะลาก่อน
เฮ้ยอะไรอะไม่เอา
อะไรมี jump scare ด้วยเหรอ
อืมกูแตก
ปิดไฟฉายไม่ได้เหรอ
อ้าวปันอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ในโลกสีฟ้า
ไม่แล้วปันตายที่ไหนเดี๋ยว
จะสแกนได้เหรอ
อืม
เฮียไม่อยากเห็นเลย
เดี๋ยวปิดประตูหาพ่อหาแม่คุณเหรอ
เฮ้ยมานี่หน่อยมีตุ๊กตาหมีอีกแล้ว
กู
เฮ้ยรอด้วย
กูกลายเป็นวิญญาณแล้วอะเพื่อนเพราะว่าฉันคือวิญญาณ
เฮ้ย
แล้วปันไปตายที่ไหนเดี๋ยว
กูทรมาน เล่นโอ
กูอยู่ในห้อง
เฮ้ยเพื่อ
นาน
โง่ๆอะ
แต่เสียงมันไม่ง่วงเหรอ
แกไม่ได้มากับเราเหรอ
ฮะ
แกไม่ได้มากับเราเหรอ
ไอ้ไฟกับผีไปไหน
กูแยกแล้วกูก็
ไอ้ผีมา
เจอของดีแล้วกูก็กลายเป็นวิญญาณ
ไอ้เหี้ยปิดไฟปิดไฟ
ปิดไงอ่ะ
ไฟ ไฟฉายปิดไฟยังไง ไอ้ผีเปรต
เฮ้ยตายตายอย่างนี้ตาย
คือหน้าแบบหน้ามันโล้นมากเลยแบบคนทำแม่งโคตรจะขี้เกียจเลย
ก็มันอยู่ในตี้ไอ้ฟัน
ไม่รู้จัก Unreal Engine เหรอวะไม่รู้จักเหรอ
แล้วเราจะเห็นผีเดินมาไหมโอ้โหอาริเวจินนี่มันโทรศัพท์ไอ้ปัน
ไม่รู้ซะละ
เนี่ยไฟกับพี่อีกเนี่ย
มานี่มานี่มานี่ตามมา
แล้วแกเห็นผีตอนเดินมาไหม
เฮ้ยใครตายอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงผีไม่อยู่เนี่ยกูงอกหงอนเองไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ้าวอยู่
ถอยดิ
อุ้ยอุ้ยผี
ไม่เฟรมแตก
ผีผี ตาย
เฮ้ยใครเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยใครเป็นอะไรอ่ะ
นิ่งไปเลยหลับแล้วเหี้ย
เฮ้ยมือหักได้ไงอ่ะ
ไอ้ปานนี่ผีไปแค้นมึงเหรอ
ไม่รู้เลย
ผีมันเลย
ใครตายไอ้เฟรมเหรอเดอะมิก
ผีเปรต กูไงไอ้สัตว์
แล้วเอาเฟรมไม่ได้ตั้งชื่อว่า Ghost Hunter Eater เหรอ
ไม่กู
ไม่ใช่
ตั้งชื่อว่าน้องเฟรมจะไปขายลาบเชื่อลาบสมชื่อ
แกตั้งชื่อว่า Player 123ไหมเหรอ
ไม่ใช่
Player 123
ไม่ใช่ไอ้แม็ก
ไอ้แม็กเพย์หนึ่งสองสาม
กูเอาไปใช่ไหมก็ดูอ่ะ
กู เอ้ยมันมี PS 1 2 3 2ตัวไป
อ๋อ
แม็กไอ้ฟัน
มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
แม่งหาจัดเมื่อกี้แม่งมีผีแล้วโลนยืนอยู่ jump scare เสียงดังวะ
ผีคือใครวะผีคือใครวะ
ใช้ได้เลยว่ะลองดู
ไปยืนรอที่กลางอาดแล้วอะตอนเนี้ย
รอด้วยกัน
มันดุ้งๆนิดหน่อยไม่ค่อยเท่าไหร่มันดุ้งๆอ่ะ
ตลาดอะไรมึงเล่น GTA V ออนไลน์ roleplay อยู่เหรอ
เฮ้ยตอนรับได้ด้วย
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยกูออกอีกคน
นี่มันฟาสโมอ่ะ
มันก็เกมกอล์ฟฟอร์ดโมอะเว้ย
เจอแล้วเขาหลบในนี้ที่ถาวรละ
ฟาสโมมันต้องทำภารกิจนะที่นี่หาของอีกแล้ว
นี่ไงของเขา
อุ้ย
ไอเฟรมกับแม็กอยู่ไอเฟรมกับมิกอยู่ไหนอะ
ของเขาด้วยของเขาด้วย
อยู่ข้างๆแกหน้าแกโผล่มาจะแม็กเห็นปะ
ทำไมไฟกระพริบวะ
ผีมา
ไม่ อยู่แถวนั้นแค่นั้นอะถ้ากระพริบว่ามีผีไว้ใกล้
แล้วมีใคร
คือไฟกระพริบว่ากูเดินไปหาผีไอ้นั่น
จะเปิดประตูจะเปิดหาพ่อแม่เหรอ
ข้างหน้า
ไป
ออกไปแล้วเฮ้ย
กลัว
ออกไปแล้ว ไอ้จ่ายออกมา
จำสแกร์เป็นยังไงอะเฟรม
ไม่บอกให้ดูลองดูเองไม่ต้องบอกไม่
เออ
มัน
ต้องบอกไปไม่ต้องบอก
ก็เป็นผีมายืนข้างหน้าไม่ใช่
บอกไงวะ
JPG หรอก
ปันจุจุปันจุจุไว้จุจุไว้
ปู
วิสนุกสนุกเล่นกันเล่นกันเล่นกัน
ไป
แข่งปู
อะไรนะพิษณุเฮ้ยเฮ้ยสามตู้สามคนปะ ปิด
ก็มันไม่ ก็มันไม่บอกตำแหน่งเพื่อนวะ
มันกดดู map ได้แต่บอกให้ตัวเอง
โอ้เกมอย่าง
อุ๊ยเสียงอะไรวะ
ไอสัตว์ตุ๊กตาตุ๊กตาหกโหลกไอเนี่ยเด้งขึ้นมาตกใจเลยเฮีย
เฮ้ยนี่ห้องรู้ว่าห้องเราอยู่หน้ากาลาดเลยอะ
เฮ้ยมีหัวตัวตลกอ่ะใครวะมานี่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  บอกว่าที่มานี่บอกว่านี่บอกว่านี่หมดเลย
มากลางอาดคน ดิ
Ghost Hunter Eater ทำไมชื่อมันกระโปงจังวะ
นี่มานี่มานี่มานี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบเพื่อน
เห็นหน้ากากปะเอาให้
เข้าดิ
เข้าไป in here bitch
ผีเลือด ร้อนยังไงวะไอ้เหี้ย
hello bitch bitch go hello เอ้ยหัวใครส้มๆอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วเหี้ยออกมาออกมา
ทำไมไฟมันมืดๆกระพริบกระพริบ
อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้ว่าอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
มัน
อ๋อให้เล่นเพเดไง
เออเล่นเพเด
อยู่ห้องไหนกันอ่ะ
ห้องข้างๆกาลาดอ่ะ
เอ้ยอีกกระป๋องอันนี้มันก๊อปไปนี่มาเลยนี่หว่าฟาสโม
ห้องเอ็ดเหรอ
มันเหมือนตรงไหนวะ
เปิดพัดลมหน่อย
มันจะมีแบบหนึ่งอะเนี่ยฟัสในฟาสโมมันจะมีกระป๋องนี้เอาไว้ดักจับแมงวันอยู่
เฮ้ยไปกาลาดเดี๋ยวไปกาลาดเดี๋ยวเอาล้อไปเอาล้อไปเอาล้อไปติดดิ
อืมมารับกูกลับบ้านนะ
กาลาดแม่งยืนรอเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบเอาไม่ใช่แม็กแม่งบังแม็กแม่งบังไฟไม่ใช่แม็กไอ้1-3นี่ใครวะเฟรมหรือแม็กไอ้แม็กเนี่ย
แม็กแม็กกูชื่อ question mark
ตายแล้ว
อ่ะเฟรมตายเหรออุ้ย
รถอ่ะอุ้ย
มาแล้ว
ออกค่ะ ออกค่ะ
ใจใจใจ
ออกค่ะ
<laughs> เออสุดยอดว่ะ
รถอยู่ไหนอ่ะ
ออกค่ะ
มันดุ้งดุ้งเฉยๆดุ้งนิดนึงอ่ะดุ้งนิดนึงอ่ะ
โอ้โหเหมือนครับ เหมือนฟัดโมเป๊ะเลยไอ้เฟรมกับปันเห็นกันปะ
เห็น
ไม่เห็นวะ
แล้วแกเห็นไอ้แล้วแกเห็นคนปะ
เห็น
ไม่เห็น
กูเห็นหมดเลย
เฟรมอยู่กาลาดปะเนี่ย
ใช่กูเห็นมึงตายไป
อยู่กลางอ่ะแต่กูไม่เห็นอะไรเลยอะ
เขาไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันวะ
ผีมันตัวเตี้ยๆเหมือนกันเลยเว้ย
อ๋อมีประตูตรงนี้อีกอัน
ไม่เมื่อกี้เขาได้ไฟกระพริบแล้วรู้ว่ามันมาแล้วต้องมีการเสียสละว่ะ
เดี๋ยววะ
ยืนมอบเลย
ไอ้ผี
กูไม่
ผีผีมึงไปดิ
อยู่ห้องไหนกันวะ
มูนวอล์กเนี่ยเดี๋ยวดิ
ไอ เฟรมไอมิกกับไอแม็กอยู่ห้องไหนวะ
ศพไอ้เฟรมไอ้ศพไอ้ปันนะ
เออ เออทางเดินซ้าย
อ๋อเห็นละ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 
ตรงมาจะเป็นเออ
ล้อแมปแม่งยังใหญ่กูไป
เอ้ยแล้วเราเห็นผีปะ
เห็นเราเห็นเว้ย
เห็นเห็นเห็น
เห็นตัวเตี้ยๆเดินกันคานมา
แล้วเป็นเด็กใส่ชุดสีขาว
เออแล้วเวลามันก็แกใส่มันก็จะแบบ
แม่งไปดักอยู่กาลาด
แล้วทำไมไฟมันกระพริบอ่ะ รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
มองห่างล้อรออยู่ห้องที่
เออ
ทางตัน
เอ้ยมันมีหลายกาลาดนี่หว่าเราอยู่คนละกาลาดหรือเปล่า
แล้ว
ไอ้มีผีตามอีก
เราอยู่ผิดจานแม็ก
เสียงอะไรเสียงอะไร
เกมนี้มันมีเสียงด้วยเหรอ
ไม่รู้
เขาไม่เห็นแม่งจะมีเสียงอะไรดังเท่าไหร่เลยเกมแม่งกากเกิน
แล้วใครตาย พี่ไก่ตายแล้วเหรอ
เออก็ส่องกันอยู่เนี่ยโอ้โหเดินกันตัวดำๆเกมนี้แม่งของจริงว่ะ
ร้อนแล้วเปิดแอร์เดี๋ยว
เอาไปเล่นในโรงเรียนน่าจะมันว่ะ ไปครับหาของไปครับ คือเกมมันมืดไปเราเล่นแบบแม่งหลอนอะมันตรงที่มันมืดไปอะมันไม่ได้เหมือน Phasmo ที่แบบมันเห็น
I am motherfucking Star Boy
อย่างอื่นไอ้นี่คือแบบมันเห็นแค่ตรงที่ไฟส่องไปอะ
มึงเล่นรถถังลุงตู่รอนะไอ้เหี้ย
แล้วเราเล่นในโทรศัพท์มันเล่นลำบากนะ
ห้องเดิมห้องเดิมไม่ใช่เอา
จะเป็น motion sickness ตายเอา
อุ้ย
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
ไปค่ะ
มิกมิก
Forward forward กูจะมาแล้ว
มิก มิกมิกไม่มาหาแกมิกตาย เอื้อ
เป็นการจับสแกนที่โง่มาก
ไอ้มิกยืนมอบเลยแม็กไปไหนแล้ววะ
แม็กครับไม่ไหนละ
ทำไมหาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอนั่นแม็กหรือผีวะ
อุ้ยอ่ะ
ผีเดินทะลุประตูไปแล้ว
แม็กอยู่ไหนวะ
ไว้อยู่ไหนอ่ะแม่
อยู่ในห้องห้องที่มีหมีห้องแรกเลยอ่ะ
มันมีมันไอ้มิกเห็นแม็กวะอยู่ออฟฟิศหรือห้องไหน
ไม่รู้ว่าเราเดินตามผี
เอาเห็นผีด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดินตามไปเลย
แกยังเห็นอยู่ตอนนี้มันเพิ่งกำลังฆ่าแกเองนะ
แต่มันอยู่ movie theater ตอนเนี้ย
มีโรงหนังมีโรงห้องมีโรงพยาบาลด้วย
Movie Theater
ใช่
อ๋อ
ทำไมไปไกลจังวะ
อ๋อ
แม็กอยู่ห้องไหนอะ
แล้วใครมันเปิดประตูวะเพื่อนกูตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แม็ก แม็กกด map นี้แกอยู่ห้องไหน
อยู่ตรงทางเดินระหว่างห้องน้ำกับออฟฟิศ
อ๋อเห็น อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
ผีอยู่โรงผีออกจากโรงหนังอะนะ
กูทำยังไงอะ
โหมิกตามติดชีวิตผีเหรอ่ะโอ้
ผีเข้าห้องเปล่าไปละ
โห คอไอ้ปันแม่งยืดเป็นเปรตเลย
มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ย ผีอยู่ห้องขวานะตอนเนี้ย
เล่นคนนี้กูสุดเลยวะ
ขวาแบบ ผีออกห้องละ
กูยืนมองบอกว่า
ผีกำลังเดินไป
เดี๋ยว
kitchen
เช่นใช่ไหม
kitchen
ลุย
แม็กไปขวาก็ใกล้เลยนะ kitchen อะ กระตรงไปนี่เจอ kitchen นะ
ผีเลย kitchen แล้วนะอยู่โถงเราตายตอนนี้
ไอ้แม็กไอ้แม็กใกล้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 กันเลยแม็กหนีหนี
มันอยู่กับแม็กไอ้สัส
ข้างหน้าแม็กแม็ก
แม็กมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันเลี้ยว
ลุยมา
อ๋อ
มันไปแล้วมันไปแล้วมัน
ดิ
มันเข้าห้องอื่นไปแล้วเข้าห้องอื่นไปแล้วเข้าห้องอื่นไปแล้วเฮ้ยทำไมผีมา warp มาตรงนี้วะ
ไปมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว หายไปแล้วผี
มิก
อีโป
มิก
อีโป
นะ
เมื่อกี้ยายแกเห็นผีเข้าห้องซ้ายไปใช่ไหม
ใช่มันเดินเข้าไปแล้วมันก็หายเราเข้าตามไปมันก็หายไปแล้วเว้ย
เขาเห็นละผีมัน warp มาไอ้ตรง ทางตรงอ่ะมัน warp จากห้องนี้มา
โอ้
warp ได้ด้วยมันไงโหดปะล่ะ
ฮัลโหล
bitch
เออว่ะคนตายพูดได้ยินด้วย ฮัลโหลบิชลาจันยะ
You motherfucker
ผีหายผีวับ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 ไปแล้ว
ไหน
ดูหลังแม็กแค่
See you man
แม็กแม็กถังแม็กแม็กน้ำมันแม็ก
ฮะ
เออแม็ก
น้ำมันในห้องนี้
มีถังน้ำมันอยู่อะ
แล้วทำไมได้
เก็บสีสัตว์
หยิบ
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงไอ้นั่นตรง
ตรงมาตรงมาตรงมาตรงตรงไม่ใช่กำลังกำลัง
ขวาแม็กขวาขวาขวา ตรงตรงตรงมาตรงมานั่นแหละ
ไหนวะไม่เห็นมีเลยกูไม่เห็นอ่ะ
นั่นนั่นนั่นตรงเนี้ยตรงเนี้ยแม็
ไม่มี
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ก มองซ้ายมองซ้ายซ้ายต่ำตรงมา
อ๋อ
เหี้ยก็จะเห็นไอ้สัตว์
ลำบากลำบง
แม็กอยู่ไหนอะตอนนั้น
ห้อง kitchen
kitchen
โอเค
Play with me ใครอยากเล่นกับมึงครับ
ซ่อมเพื่อน รอคอยวันนั้นแสนนานทรมาน
มันคงซ่อมได้หรอกอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ยรูบิกเล่นเป็นด้วย
เกมแม่งมืดไปอะไม่มีสวิตช์ไฟด้วยแล้วอยู่ดีๆผีก็ warp มา
โอ้ยเหี้ย report
ไปเรียนจากชาฟัตโมมานะครับ
ห้องเยอะจังวะ
ผีมันอยู่ไหนวะ
movie theater ดีกว่าเข้า
เข้าไปเจอหนังผีอะ
ห้องพับดีกว่า
แม็กวิ่งไปกาลาดกันไปเอาไปของไปซ่อมก่อน
ไม่มันอยู่กาลาดไหนดีกว่าที่กาลาดที่เรามา
แม็กผีข้างหน้าแกไหมมันเดินตามหลังแกอยู่ ประชิดอ่าวตาย
มันคือคุย